วันนี้รวิจะมาอ่านดวงของเด็กชายไทยนะคะ หรือว่ามาอ่านดวงเมืองให้ฟังละค่ะ แต่ว่าจะอ่านแค่รายครึ่งปีเท่านั้นนะคะ โดยที่รวิเนี่ยไปฟังโหรท่านอื่นมาแล้วรวิรู้สึกตกใจแบบตกใจมากๆเลยนะคะ ว่าดวงเมืองมันจะย่ำแย่โรคระบาดแบบจิบหมายไว้ป่วงขนาดนั้นเลยเหรอคะ เลยมานั่งดูในมุมของตัวเองนะคะ ก็รวิจะตั้งเดือนไว้นะคะ คือเดือนมิถุนายน 2568 ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนช่องของรวิเนี่ยรวิจะบอกเสมอว่าพฤหัสเสาร์และราหูนะคะ จะย้ายในเดือนพฤษภาคม 68 นะ แค่นี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าย้ายแล้วมันไปอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ดาวพฤหัสค่ะอยู่ในราศีมิถุนค่ะ ดาวเสาร์นะคะอยู่ในราศีมีน แล้วก็ดาวราหูค่ะอยู่ในราศีกุมนะคะ3ดวงหลักๆเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าดวงรายละเอียดปลีกย่อยรายปีเนี่ยเรายังต้องดูดวงนี้ อันนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวพุธนะคะ ดาวอังคารนะคะ everything เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะ เราจะทิ้งดาวดวงใดดวงหนึ่งเป็นไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้แล้วเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ก็เลยมานั่งอ่านดูซิมันเป็นยังไงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอ่านคร่าวๆนะคะ อ่านคร่าวๆอ่านคร่าวๆ ก็ดาวพฤหัสค่ะอยู่ใน ราศีมิถุนนะคะ ในภพเรือนสหัชชะค่ะ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงของดวงเมืองคืออะไรนะคะ เช่นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มอยากรู้แล้วประเทศเพื่อนบ้านมันทำไมนะ <laughs> แล้วก็ โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ความโชคดีอันนี้จะทำให้เราหนักใจนะคะ หนักใจ มันมีเรื่องให้หนักใจแหละนะ แล้วก็ ส่วนรายละเอียดดีเทลเนี่ย ยังไม่บอกดีกว่า เพราะว่ามันอ่านเยอะอะเอาแค่นี้ละกันนะคะ เป็นว่าโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ความโชคดีเนี้ยจะนำพาความหนักใจมาให้เรานะคะ และในเดือนมิถุนายนเอาวันนี้เลยเนี่ยที่เราวีตั้งดวงนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็คือจะมีผู้ใหญ่ค่ะให้ความช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงก็คือพูดง่ายๆว่าประเทศเพื่อนบ้านให้ความช่วยเหลือเรานะคะ แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบแปลกๆนิดนึงนะคะ อาจจะแบบต้องแลกอะไรไปบางอย่างมันทำให้เราหนักใจนะคะ เป็นแบบนี้นะ ความโชคดีที่แฝงมาด้วยความเฮงซวยนะคะพูดตรงๆ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะไรดีเลยเนาะชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงแหละ มันก็เหมือนกราฟอะกราฟมีขึ้นแล้วก็มีลงนะคะ แล้วขึ้นใหม่ไม่มีอะไรหรอกชีวิตมันก็มีแค่นี้ละค่ะเนาะต่อไปนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของบาปพระเคราะห์นะคะ บาปพระเคราะห์คืออะไรคือตัวร้ายค่ะ ตัวร้ายในละครนางอิจฉานะคะ หรือว่าเป็นพวก ตัวผู้ที่อิจฉาประมาณนี้นะคะ เป็นตัวอิจฉาเนาะ ดาวเสาร์ในภพเรือนวินาศนะคะ ก็แปลว่าอะไรที่ฉับพลันนะคะ ฉับพลัน จะ ทำได้ยากนะคะ หรือการลงทุน การลงทุนไปต่างประเทศ การขายของไปต่างประเทศ การที่แบบผีน้อยจากไทยไปต่างประเทศค่ะจะไปได้ยากนะคะเขาพูดตรงๆเขาพูดตรงๆค่ะ ผีน้อยมีจริงเนาะ ก็จะทำได้ยากจะไปได้ยากนะคะ แล้วก็ การเจ็บป่วยที่บอกว่ามีโรคระบาดเนี่ย คือด้วยความเป็นดาวเสาร์ไง มันก็เลยยากอะเราก็เลยงงว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าในความเห็นของรวิอะค่ะ ก็จะแปลว่าการเจ็บป่วย การเข้าโรงพยาบาล หรือว่าคนที่ทำอยู่ในอุตสาหกรรมของโรงพยาบาล Health Industry อะค่ะ จะยากอะค่ะ จะแบบจะทำงานได้ยาก จะป่วยยาก คนจะเข้าไปหายาก อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยมองว่าในมุมของรวินะ มันไม่ใช่เชิงโรคระบาดซะทีเดียวนะคะ มันไม่ใช่เชิงโรคระบาดซะทีเดียว มันเป็นอะไรที่มันสามารถ manage ได้นะคะ เสานี่ยังแปลว่า manage ด้วยนะคะ มันเป็นกรรมของเราอะค่ะเนาะ มันเป็นกรรมของเรานะ ประมาณนี้นะ แต่ detail อะเราวิขี้เกียจอ่านมันเยอะนะคะ ก็ประมาณว่าถ้าในมุมของเราวิเนี่ยโรคระบาดมันไม่ได้เยอะ มันคือมันมีอะตามหน้าถิ่นของมันอะแต่ว่ามันไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำลายประเทศให้มันต้องวิบัติฉิบหายไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะ มาดูราหูกันบ้างราหูในภพเรือนลาภะนะคะ ราหูในภพเรือนราภะเนี่ยต้องบอกว่าราหูจะแทนคนจีนอ่ะพูดกันตรงๆ แทนคนอินเดียนะคะ ตามตำราโหรของไทยเดิมเลยเนี่ย ก็เลยบอกว่าเป็นยุครุ่งเรืองนะคะของชาวจีนนะคะ เป็นยุครุ่งเรืองของชาวจีน หรือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของอะไรที่เป็นสีเทาๆดำๆนะคะ เฮ้ยฟังแล้วก็ นะ ก็ได้แต่ถอนหายใจนะคะ ถอนหายใจนะคะ กิจการการค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการ โกง หรือว่าคนไทยเนี่ยอาจจะ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะคะ จะมีเพิ่มขึ้นในปีหน้านะคะ จะมีเพิ่มขึ้นในปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ อย่างแน่นอนด้วยนะคะพูดง่ายๆว่าจะ เอาประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ก็แอบมาถามหลังไมค์แล้วกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิดูกันในครอบครัวเราวิก็จะมีเรื่องบางอย่างที่จะเตือนคนในครอบครัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยที่แบบเราวิฟังรู้สึกตระหนกมากก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะ มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ มันไม่ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะใครที่ระแวงในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเนี่ย โรคระบาดนะคะ ไม่ได้หนักขนาดนั้น โน้ตอีกทีว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ใจเย็นๆตั้งสตินะคะ ตั้งสติ แต่ถามว่ามีไหมตอบว่ามีนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำอันตรายเยอะนะคะ ไม่ทำอันตรายเยอะอ๋อเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวแบบละเอียดนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ละเอียดนะคะ แค่มาอ่านคร่าวๆเฉยๆ เพราะถ้าอ่านละเอียดเนี่ย เคยบอกลูกดวงว่า 3 ชั่วโมงอะค่ะ ขอเวลาเนาะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านดวงกับรวีนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์แล้วใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข โชคดีในปี 2568 ค่ะ